นี่ก็เป็นว่าวจุฬาขนาดสองเมตรยี่สิบ ซึ่งเรากำลังจะเอาขึ้นเทส กับลมร้อน ในช่วงต้นเดือนเมษายนนะครับ เดี๋ยวสักครู่เรามาดูกันนะครับว่า จะ เป็นอย่างไรจะขึ้นดีหรือไม่ ซึ่งในวันนี้นะครับลมก็ ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับก็คงจะพอขึ้นได้นะครับ นี่ก็ขึ้นไปแล้วนะครับ สภาพลมก็ไม่ค่อยแรง ขึ้นไปแล้วเสียงสนูไม่ดังเลยนะครับ เพราะว่าคนส่งว่าวนี่ ลืมหมุนสนูนะครับ ลักษณะเช่นนี้ก็คือ ลมเบามากๆนะครับ เขาก็จะส่ายเพื่อรับลม พยุงตัวของเขาให้อยู่บนท้องฟ้าให้ได้ ถ้าเบากว่านี้ก็อาจจะอยู่ไม่ได้นะครับ นี่ตอนแรกๆนี้ไม่มีลมนะครับลมเบามากๆเลยก็จะส่ายอยู่เช่นนี้แหละครับ ส่ายไปส่ายมานะครับ ก็ยังพยุงตัว อยู่บนท้องฟ้าได้นะครับขณะนี้ เทสขึ้นไปก็คิดว่ายังไม่น่าจะมีการแก้ไขอะไร ขณะนี้เราก็ค่อยๆหย่อนเชือกใส่นะครับเพื่อเพิ่มระดับความสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มตึงๆมือขึ้นมากแล้วนะครับ ลมก็เริ่มมาแล้ว นะครับอีกหน่อยก็คงจะนิ่งแล้ว สังเกตดูอาการนี้ก็ นิ่งกริบเลยนะครับ ไม่โยกไม่ย้ายไม่สายไม่ ไหวติงไปทางไหนเลยนะครับนี่ก็เป็นเอกลักษณ์ของ จุฬาเหินฟ้าชายเขื่อนภูกระแตเรานะครับ เพราะว่าเราจะทำว่าวออกมาในลักษณะที่ เรามุ่งเน้นในเรื่องของ ความนิ่งความทนลมนะครับ ช่วงนี้คงจะให้เขา ลอยลมอยู่บนท้องฟ้าไปเรื่อยๆเพื่อสังเกตดูอาการนะครับ แล้วค่อยจะเอาลงมา หรือว่าลมหมด ค่อยให้เขาลงมาเอง นี่ก็เป็น ช่วงที่ กำลังจะลงนะครับนี่ หมดลมแล้วนะครับนี่ สภาพ ของว่าวเราก็ ค่อยๆร่อนลงมานะครับ นี่ครับ ลงมาแล้วนะครับ เราเราผูกไว้ที่ท้ายทุ่งโน่นนะครับ นี่หมดลมแล้วลงมาแล้วนะครับ